สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ สัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันที่ 8 ไปจนถึงวันที่ 14 สิงหาคม มาดูกันว่าคนเกิดวันอังคารดวงดีของคุณในสัปดาห์นี้คือเรื่องอะไรเชิญครับ
ดวงดีของคนเกิดวันอังคารคือ ดวงดีของคนเกิดวันอังคารนะคะ ได้ไพ่เด็กถ้วย ดวงดีของคุณก็จะได้มาจากการคุณอาจจะมีความรู้สึกสบาย รู้สึกชิลๆ ได้ทำตัวเหมือนเด็กๆ คือคุณอาจจะรู้สึกว่า เป็นสัปดาห์ที่คุณได้อยู่บ้าน ได้พักผ่อน ดูทีวี กินนู่นกินนี่ แล้วก็ได้จินตนาการได้แบบ
อืม
อาจจะเริ่มต้นงานใหม่ๆตามจินตนาการของคุณก็ได้ เพราะว่าน่าจะ work from home กันแทบจะ 100% นะตอนนี้นะคะ อยู่บ้านทำตัวสบายๆ
อืม
แล้วก็ได้คิดถึง ได้คิดเรื่องงานว่าอยากจะทำอะไร อาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ ถ้าคุณสมัครงานเนี่ย มีวี่แววนะคะว่าโอกาสที่คุณจะได้รับการตอบรับในการสมัครงานเนี่ยเริ่มต้นทำงานใหม่ๆมีนะคะ แล้วก็หรือคุณจะเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆของคุณเองนะคะ
อืม
เป็นงานเล็กๆน้อยๆ ทำอะไรอยู่ที่บ้านเนี่ย โอกาสก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะสามารถทำได้ หรือมันอาจจะหมายถึงคุณจะได้โชคได้ลาภจากบุตรหลานบริวารของคุณนะคะ หลานลูกหลานอาจจะอยู่บ้านกับคุณเขาไม่ต้องไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะ อยู่บ้านกันก็อาจจะนำมาซึ่งความสุข
อืม
เขาจะทำให้คุณรู้สึกมีความแฮปปี้ อาจจะทำให้เกิดไอเดียในการที่คุณจะทำงานหรือใครที่ขายของเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ เสื้อผ้าเด็กขนมเด็ก เนี่ยค่ะ จะเป็นสิ่งที่ นำโชคความโชคดีมาให้คุณนะคะ
อืม
หรือหมายถึง การที่ คุณ น่าลูกหลานบริวารนะหวยยังไม่ออกก็ไม่อยากเดาว่าไม่อยากอ่านว่าเป็นกุมารอะไรนะพี่เนาะ
<laughs>
ก็คือคุณจะโชคดีจากเด็กๆ หรือจากการที่คุณทำตัวเป็นเด็กๆ
ครับ
ได้อยู่บ้านพักผ่อนชิลๆสบายๆนั่นแหละค่ะ
อา ครับเกี่ยวข้องกับเด็กๆก็ได้เนาะเป็นครูบาอาจารย์ก็น่าจะได้เนาะเป็นเนิร์สเซอรีเป็นอะไรอย่างงี้นะก็ได้เพียงแต่ว่าชั่วโมงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีใครกล้าฝากเท่าไรเนาะ
ค่ะ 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 ใช่
คงให้อยู่บ้านกันมากกว่า
น่าจะอยู่บ้าน
นะครับ เออแต่เด็กก็จะนำโชคให้คนเกิดวันอังคารนะครับหรือตัวคุณเองทำตัวน่ารักๆเหมือนเด็กๆนะครับก็น่าจะดีสัปดาห์นี้นะครับชิลๆสบายๆนะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของลางสังหรณ์เนี่ยได้เนาะที่มันปิ๊งแว็บขึ้นมานะ
<chuckles>
อาจจะนำโชคอะไรบางอย่างนะไม่เกี่ยวกับหวยก็ได้เนาะแต่มันอาจจะ inspire อะไรบางอย่างทำให้คุณมีไอเดียดีๆหรืออยากจะทำอะไรเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ มีไอเดียใหม่ๆ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วสัปดาห์นี้คนเกิดวันอังคารสิ่งที่ต้องระมัดระวังสักหน่อยคือเรื่องอะไรนะครับดวงร้ายของคนเกิดวันอังคารก็เกี่ยวข้องกับแม่ อยากให้เป็นดวงดีจังเลยอะนะครับ แต่เนื่องจากมันขึ้นมาเป็นดวงร้ายนะครับ ก็ต้องบอกไปตามที่ไพ่เตือนแล้วกันนะครับ สิ่งที่อยากให้คนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ระมัดระวังสักหน่อยนะครับ อาจจะหมายถึงการซื้อข้าวของราคาแพงก็ได้นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ จริงๆก็อยากให้รัดเข็มขัดมากกว่าเนาะ ก็อย่าฟุ่มเฟือยเลยนะครับ อะไรที่มันเป็นของหรูของแพงของฟุ่มเฟือยเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะครับ รอให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นดีกว่า แต่ถ้าคุณมีเงินมีกำลังเพียงพอ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะ คุณจะลองตัดใจจะซื้อก็แล้วแต่ เพียงแต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่จะซื้อก็ได้นะครับ ลองเลื่อนเวลาออกไปสักเป็นสัปดาห์หน้า ดูรุ่นดูแบบอะไรไว้ก่อนก็ได้ครับนะ ซึ่งมันจะหมายถึงรองเท้ากระเป๋ามือถือหรืออะไรก็แล้วแต่เครื่องเพชรเครื่องพลอยอะไรของคุณที่คุณเล็งๆไว้นะครับ สัปดาห์นี้มองๆแต่อย่าเพิ่งจ่ายเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะครับ สัปดาห์นี้อาจจะหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานการก็ได้นะครับ งานที่คุณอาจจะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวความสามารถพิเศษของคุณเนี่ยเข้าไปควบคุมดูแลนะครับ คุณต้องยิ่งใส่ใจหนักเลยว่าเพราะว่ามันขึ้นมาเป็นดวงร้ายก็อาจจะหมายความว่ามันมีอะไรที่ค่อนข้างจะยากขึ้นหรือลำบากขึ้นที่คุณจะต้องใส่ใจและรอบคอบระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ สัปดาห์นี้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับ ถ้าคุณเป็นเพศหญิงก็ระวังเพศเดียวกันที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณนะครับ อาจจะมีปัญหาปีนเกลียวกันได้ หรือถูกมองในแง่ลบหรือเข้าใจผิดกันได้นะครับ ส่วนคุณผู้ชายก็เช่นกันนะครับ ระวังเพศเดียวกันที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณนะครับ จะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นคุณพ่อหรือ เจ้านายที่บริษัทนะครับ ระวังมีปากมีเสียง มีความเข้าใจผิด หรือมีการกระทบกระทั่งต่อกันได้นะครับ เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ก็ ระวังเรื่องของสุขภาพก็อาจจะหมายถึงพวก เอวหลังนะครับ คุณอาจจะอยู่ในท่าที่ต้องก้มๆเงยๆเป็นเวลานาน เพราะอาจจะเกิดจากการทำงาน หรือเกิดจากการทำท่านั้นซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ออกกำลังกายอยู่แล้วมันบิดท่าผิดนะครับ กำลังจะลุกขึ้นแล้วมันอาจจะเอวเคล็ดอะไรพวกนี้นะครับ เกิดขึ้นได้นะครับ สัปดาห์นี้คนเกิดวันอังคารระวังเรื่องพวกนี้หน่อยนะครับ งั้นมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอังคารนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารนะครับ มีความฮึกเหิม มีความแคล่วคล่องนะครับ มีความว่องไวนะครับ มีน้ำใจหรือมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว พร้อมที่จะเผชิญทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคนะครับ ถ้าคุณจะต้องเข้าไปจัดการกับงานที่เมื่อกี้พูดว่ามันค่อนข้างยากหรือลำบากและต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ขอให้คุณทำได้สำเร็จ ขอให้มีความมั่นใจ พร้อมที่จะจัดการทุกๆปัญหาของคุณนะครับ ให้ได้ แม้ว่าในด้านดวงดีของคุณจะต้องทำตัวน่ารัก คุณก็น่ารักเข้าไว้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมพกจิตใจด้านในเข้าไว้นะที่มันมีความเด็ดขาดมั่นคงนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันอังคารโชคดีนะครับ